มีปรับการเรียนการสอนครับวันที่หนึ่ง
แต่อันนี้ก็เหมือนแจ้งว่าปิดกรณีพิเศษเลย
พี่อัน
มีปรับการเรียนการสอนเป็น
เอาออก
on hand
เอาออกกัน มีลูกแล้วอะค่ะ
รับใบงานมาทำที่บ้าน
เอาใส่
แล้วก็เด็กก็ไปแข่งกันหมด
เด็กก็ไปแข่งครูก็ไปแข่ง
บอก ได้อะไรไปคะน้องได้อะไรกันคะ
โอ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
้ยเยี่ยมเลยครับยินดีด้วยเกมมาใหม่ครับ
เอาไปซักผ้าใช่ไหมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะคะ
รางวัลใหญ่ใส่ไปแล้วครับหยิบให้ได้ครับหยิบมาให้ได้ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยออกมาแล้ว
แสดงว่าเน็ตบักแน่เลย
นม
สวัสดีสี่คนดูค่ะ
เราก็รอลุ้นรางวัลอยู่นะครับตอน
มา
นี
นี้
แล้วมาแล้วนะคะก็ทยอยเดินกันมาเรื่อยๆนะคะมาบอกแล้ว
่ มาตักไข่แล้ว
เป็นรางวัลใหญ่
ว่า มา
เออเดี๋ยวมาเหรอ
ได้เปิดพัดลมมานี่
อยู่ที่ดวงครับอธิษฐานดีๆนะครับอธิษฐานดีๆอยู่
เออเดี๋ยวมาลุ้นกันนี่ห้าไข่จะได้อะไร เดี๋ยวไปลุ้นกัน
1 2 3 4 5
ที่มือจับว่า
แม่
จะจับอะไรขึ้นมาได้
แรงมากแรงมาก
26 ค่ะ
26 ออกแล้ว
ได้สาร
พร้อมเลยคืนนี้
โอ้ยอยากได้แหวนดิ
ได้สาร
พร้อมไปปูเลยครับ
หมอลำ
จะได้อะไร
อุปกรณ์แจกอุปกรณ์ดูหมอรำครับ
เราไม่เคยหลอกลวงใครแจกจริงนะคะแจก
รางวัลใหญ่มากอยากได้จักรยานจังเลย
แจกจริงครับอุปกรณ์ดูหมอรำคืนนี้
จริง ไข่ทุกใบมีรางวัล
จักรยานมาดู
ไปปูเสือไปปูสาด
ปูสารนะ
โอ้ยแรงมาก1 2 3 1 2 3แรงมาก
มา และเราดูหมอลำสดแจก
ก็แจ้งเลยวันนี้เล่นจนถึงเท่าไหร่ครับ 7 โมงเช้า 6โมงเช้า
การแต่งหน้าอะไรให้แม่ดูด้วยนะคะคิดถึงโอเคค่ะแม่หนูออกมาตักไข่อยู่ค่ะตอนนี้
7 โมงเช้านี่ก็เดินกลับบ้าน
เราได้รางวัลใหญ่เหมือนกันเลย
กำลังลุ้นกันอยู่นะครับไลฟ์
แรงมากเลย
มาที่นี่ก็
สดอยู่ว่าจะได้อะไร
บอกแล้วว่าต้องมาค่ะน้องต้อง
เราได้ทั้งหมดได้นมนะคะ
น้องบอกว่า
เขาขอบักหลายสุด
อยากได้พัดลมเพราะว่ายังไม่มีแฟน
เราได้รางวัลใหญ่นะคะ
เราแจกแฟนได้ที่นี่เลย
มีแฟนครับอยากมีแฟนมาที่นี่ครับแต่ต้องจับให้ได้นะครับจับ้ให้ได้
เย
ได้ไปแล้วนะคะ
ได้นมนะคะ
ด้วยกับน้องนะคะ
ท้ายหลังเวทีหมอลำตอนนี้กำลังเปิดจำหน่ายเลหลังกันอยู่10
เอาไปให้บักอ้ายกินวะนี่
เปิดร้าน
บรรยากาศก็
บาท 10 บาท
ขายน้ำยาซักผ้า
คนก็เยอะพอประมาณแล้วใช่ค่ะได้นม
ยินดีด้วยนะครับกับทุกๆรางวัลที่ได้นะครับแต่สิ่งที่ได้อย่างแน่นอนในการมาร่วมบุญก็คือได้บุญได้กุศลนะครับ
ทำบุญนะคะวันนี้ ฮะ
ต้องกลับออกมา
จากการ
ได้ความ
ตักใหม่
ทำบุญการ
ใช่ไปแต่งตัวกันก่อน
ช่วงน้อยๆอ่ะ
ใจกับไข่ปลาพาโชคของวัดศาลเจ้าไก่ต่อของเราในวันนี้นะครับ
มันต้องมาช่วงดึกๆช่วงน้อยๆเนาะ เสียงน้องมาใหม่เนาะ
เงินมี
เออ
ไอ้แคท
นะครับเรียนนะครับถ้าพลาดวันนี้ไปแล้วรออีกที
มันต้องมาช่วงจังหวะคนแบบว่าของน้อยๆอ่ะ
ปีหน้าเลยนะครับ จะได้มา
ใช่
ไข่น้อยๆน่ะช่วงดึกแต่ไข่
ไข่น้อยๆ
ที่วัดศาลเจ้าของเรานะครับ
มันเยอะมากเลยนะไข่เยอะ ข้างล่างก็ไข่หนา ไม่เขายังใส่ไม่หมดหรอกเชื่อไหม
ยัง
เขายังใส่ไม่หมด
เหลือรางวัลใหญ่
เพราะว่า มันต้องเหลือเยอะมันต้องมีไข่เยอะกว่านี้
<laughs>
ข้างล่างคุณหนามากใช่
รีบเลยครับอย่ารอช้า
ใช่ไหม
ต้องมาอีก
ครับ อย่ารอ
ต้องเงินออกก่อน
วันนี้ไลฟ์
เพราะฉะนั้น
แล้วเงิน
ศาล
ตอนนี้
ออกก่อน
เจ้าไก่ต่อจ้าน้องพลอยใช่ไหมคะ
มีโอกาสแล้วมาจับก่อนเลยครับออกวาง
หนูเขียนหัวข้อผิดแน่ๆเลยหนูว่านะ
แม่ยืน มาแล้ว
ยังยังไม่ลอย
ยายทุเรียนซื้อกี่ใบยายทุเรียน
หนูเขียนหัวข้อผิดแน่เลยค่ะแม่แม่เดี๋ยวว่า
ใบยายทุเรียนหลังรางวัลใหญ่
หกใบ
รีบด้วยเมื่อกี้หนูจะไปตักไข่
ช่วยลุ้นหน่อยช่วยลุ้นหน่อย
มันเยอะมากแต่ว่า ก็กันตามหาร้านของกิน สวัสดีจ้าน้องพลอยอาเคน้องวานาสวัสดีค่ะ หนูมาสั่ง
ขอให้ได้ครับขอให้ได้
ส้มตำกันเขาอยากกินส้มตำ อุ้ย กินส้มตำดีกว่าอ้วน เอาส้มตำหน่อยครับตำหรือยังตำปูปลาร้า ตำเองไหม ตำเอง เดี๋ยว
เรื่อยๆนะครับ
สุขสันต์วันลอยกระทงจ้าหลานสวัสดีค่ะ
เรื่อยๆค่อยๆลุ้น
โอ้กับข้าวเป็นตาแซ่บแฮงป้าต้มเนื้อ คุณน่ะ เห็นบ่
โชว์เลย
ป้าต้มเนื้อเบิ่งได้เป็นตาแซ่บแฮงเด้อ
20 บาทเท่านั้นครับตรงนะครับมาเลยครับสุดซอยเลยครับ
บ่ว่านี่แม่สิให้เบิ่งต้มเนื้อ
มาเลย ลงมาเลยครับลงมาเลยมาซื้อบัตรกันก่อน
น้องแต่งหน้าให้ไลฟ์สดด้วยนะคะน้องพลอยได้ค่ะ ป้าต้มเนื้อ
ซื้อบัตรจาก
กินอีสัง
แล้วก็มา
ผัดมาม่าคือบ่เอาผัดเส้นผัดไทย บ่เรียกว่า ผัดมาม่า
ซื้อเลยครับ20 บาทเท่านั้น
เอาผัดซีอิ๊วหนึ่งหมี่ซั่วหนึ่ง
คนน้อยบ่หน้า คนน้อยเฮ็ดผมล่ะค่ะ ลาชอบตำปลา <laughs> แม่นค่ะ อันนี้แต่ว่าสั่งตำปูปลาร้าอะค่ะตำปลาน่าจะบ่มี หนูก็เลยสั่งตำปูปลาร้าอุ๊ยขนมจีนเห็นบักใหญ่เลย
เอาก่อน
ป้าเป็นขนมจีนเห็นบักใหญ่
เลือกมาได้เลย
ถามหาคนหน่อยเบิ่งเบิ่งคนอ้วนไปก่อนตอนนี้
ออกเลย ผู้ออก
คนหน่อยแต่งหน้าน่ากินจังเลยต้มเปื่อยๆแม่นค่ะ มื้อนี้บ่ได้กางเต็นท์บ่อาบอยบ่ได้กางค่ะ มันบ่มีพื้นที่อะ
ที่มันหน่อย
พื้นที่น้อยค่ะ แล้วก็มื้อนี้เป็นงานเปิดนะคะบ่เป็นงานปิด
มาเลือก
วันนี้เป็นงานเปิดนะคะ งานเขาน่าจะถึงตี 2หรือ6 โมงเช้านี่แหละ
โมง
6 โมงหรือเปล่า
โมงเช้าแต่ว่าตัดไทยนะฮอดตี 2
เอาเหรอ โอเค คนก็บ่ถึงกับน้อยแล้วก็บ่ถึงกับหลายนะคะ นี่ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อหายหน้าหายตาไปเป็น2 อาทิตย์3 อาทิตย์ ไม่มีเวลาเลย บรรยากาศ ของเล่นก็บักหลายเลยเด้ แต่หนูบ่รู้ว่าคันเข้าไปใต้เวทีมันจั่งสิไลฟ์ได้บ่ เพราะว่าสัญญาณค่อนข้างสิดึงกันแรง ไลฟ์ก็สิช่องน้องอาจจะไลฟ์บ่ได้นะคะ หนูอาจจะได้เอาช่องอาแคทไลฟ์ เพราะว่าไอ้เน็ตเครื่องน้องมันช้า
ทุ่มครึ่งนี้นะฮะ
คิดถึงอาแคทอาพลอยด้วยจ้า คิดถึงเหมือนกันครับ เอาใส่เลยนะ ครับ ใส่เลย
ก็เดี๋ยวจะต้องมีพิธีเปิดก่อน ทุกปีต้องมีพิธีเปิดที่เวทีคือเวทีใหญ่
คิดถึงแม่ๆทุกคนเลยนะคะ หลายๆพ่อแม่พี่น้องหลายคนเพิ่นถามว่า เอ้า อาพลอยไปไส คือบ่เห็นแบบลงคลิปถ่ายคลิปบ่ได้เห็นไปนำน้องนู่นนี่นั่นนะคะ หนูก็อยู่กรุงเทพเด้อ เพราะว่าก็มีอีกช่วงหนึ่งนั่นแหละที่หนูบอกว่า
เขาบอกว่าอะไรนะอย่าบัง
หนูเพิ่งบอกออกคลิปไปเมื่อวานนะคะว่าหนูบ่สบายหนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลหั้นนะ
เออ มาเลยครับมาเลยครับ 20 บาทครับ
น้องพลอยแม่คนสกลมาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้แต่ไฟแสงสีสวยมาก
เบิ้ลคอนสอบคนอีกนะ ขอสอนคนอีกนะ ขอสอนเอ้ยขอช้อนอีกได้ไหมคะ
16ครับ16
ซื้อน้ำเปล่าไปให้น้อง ลูกโดดนะ
พูดถึงหมอลำนะผมเคยเห็นแบบจริงๆจัง
ได้อะไร นี่นะคะ
แจว
ของมื้อนี้
งานวัดศาลเจ้าไก่ต่อ
อ้าปิ้งปลาหมึกปิ้งหยังก็อ้ายอะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ หนูกำลังสิพาเขาไปไต่ฮ้าน
72
มีน้ำเอาน้ำเปล่าด้วยนะคะ น้ำเปล่า2 ขวด
วิ่งนี่ขายไม่ทัน วิ่งเนื้อวิ่งไก่
อะไรนะคะ
วิ่งใส่วิ่งเนื้อ
เอาเหรอ ให้อาแคทอาพลอยสู้ๆเด้อให้กำลังใจอาแคท
เหนียวด้วย เหนียวว่าข้าวเหนียว
งานเริ่มจากทุ่มจ้าพลอยงานเริ่ม3 ทุ่มงานเริ่ม3 ทุ่มนะคะ วันนี้งานเริ่ม3 ทุ่มเด้อเลิก6 โมงเช้า วันนี้ก็จะมีฉาก สี่กุมารนะคะ
ได้แล้วจ้า จักบาทเนี่ย45 บาทจ้ะ
ขอบคุณครับ อันพ่อแม่พี่น้องคนใดที่บ่ทันได้เข้ากลุ่มปิด เข้าตอนนี้ก็ยังทันเด้อ ใช่ไหม ยังเข้าได้ใช่ไหม ทำคลิปเยอะๆ ไลฟ์สดบ่อยๆ นะคะ แม่กดไลค์ให้ทุกคลิป ไม่ข้ามโฆษณา ทำคลิปลงบ่อยๆ ก็ได้ค่ะ มาให้กำลังใจอา ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย อุ๊ย เรามาเจอใคร เรามาเจอใคร
อะไรนะ
เรามาเจอใคร
โอ้ มาเจอ
เรามาเจอใคร
ไม่ได้ลงมานะเลย ไม่ได้ลงมานะเลย
โอ้ย ขนาดอายังอยากลอยด้วยเลยตอนนี้ เอาเต้น เต้นคือกว้างดีแท้ เต้นแล้วกว้างดีแท้ ไปแล้ว เข้าไปหลังเวทีกันแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อช่องน้องกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวหนูเอาช่องน้องขึ้นไลฟ์นะคะ ลงแล้วเด้อช่องหนูนะ เดี๋ยวไปเอาช่องน้องไลฟ์นะคะ เดี๋ยวไปบังคับเด็กไลฟ์สดก่อน ไปแน่เด้อค่ะ ไปบังคับเด็กไลฟ์สดก่อน เออ นี่เด้ แต่งตัวแล้วเด้อน่ะ เดี๋ยวหนูบังคับเด็กไลฟ์สดก่อนนะคะ ไปตามที่ช่องน้องนะคะ บายบาย บายบายด้วย บายบายครับ